ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะมนพาสองสาวมาเที่ยวแถวเมือง Gedser นะคะ ก็ที่เห็นนี่คือบ้านพักต่างอากาศนะคะ ใช้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ หรือใครที่อยากจะมาพักร้อนนะคะ พี่น้องก็ดูลักษณะบ้านน่าพักน่าอยู่มากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็มีสนามให้เด็กเล่นด้วยนะคะ พอดีมีเพื่อนมาพักที่นี่นะคะ พวกเราก็เลยมาเที่ยวหานะคะ
นี่นะคะพี่น้องเป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะถ้าจะมาพักอาศัย เดี๋ยวเราไปเดินทัวร์กันดีกว่านะคะไปเดินเล่นนะคะ นาทาชาไปเดินเล่นกัน นาทาชาไปเดินเล่นกันดีกว่านะคะ ป้าไฟอะ ไฟอะนี่ นี่อย่าง
System.
หินเออป่ะโอเคสวัสดีค่ะนาทาชาอ๋อนาทาชาสวัสดีค่ะกันนาทาชายิ้มหวานกันเร็ว
ค่ะก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จกันแล้วนะคะ ก็จะพากันออกเดินเล่นนะคะ วันนี้พวกเราจะไปเก็บคะน้าทะเลกันค่ะ
พายา พายา โทมัสจะหาแวะเฮียฝั่งไอ้อะ
ค่ะก็ที่เห็นตรงนี้นะคะก็คือท่าเรือนะคะ
เมนตา
ก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากหลายประเทศเลยนะคะ พี่น้องไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวเดนมาร์กเท่านั้นนะคะ มีเรือของทั้งจากเยอรมันสวีเดนนอร์เวย์และอีกหลายชาติเลยนะคะ พี่น้องที่ออกเรือมาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มาจอดตรงท่าเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็มนจะบอกว่าชายฝั่งแล้วก็แถวโขดหินตรงนี้นะคะ พี่น้องกุ้งฝอยเยอะมากนะคะ มนกับเพื่อนก็เคยมาช้อนกุ้งกันนะคะ
น้องจ๋ามาเจอแล้วนะคะตรงนี้นะคะก็มีคะน้าทะเลนะคะ เฮ้ย นี่นี่นี่คะน้าทะเล คะน้าทะเลพี่พิมพ์ เหรออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะพี่น้อง โอ้ย เนี่ยแหละนี่แหละ ใช่ใช่นานๆเราจะไม่เคยมาสักทีหนึ่งวันนี้เรามาเจอคะน้าทะเล พี่พิมพ์มันอยู่สิแหละ โอเคโอเค เดี๋ยวไปต่อนะคะตอนนี้เราเข้ามาในป่านะคะพี่น้อง อันนี้เป็นทางลัดไปหาคะน้าทะเลนะคะ นี่ขบวนการ <laughs> เดินกันมาเยอะมาก โอเค <laughs> พายาเสียวนี่ไปเห็นยัง พายานำทางไปลูกนำทางไปเดินไป ย่าเดินไปเลย
Flødeskum.
อ่ะไปอ่ะเมื่อยบ่
ค่ะนอกจากท่าเรือเล็กแล้วนะคะ ก็จะมีท่าเรือใหญ่ด้วยนะคะ พี่น้องที่ตรงนี้นะคะ เป็นท่าเรือข้ามฟากสำหรับเรือฟาโร่นะคะ ก็จะมีรถยนต์รถบรรทุกเที่ยวเข้าเที่ยวออกนะคะ หลายร้อยคันต่อเที่ยวนะคะ แล้วก็หลายเที่ยวต่อวันด้วยนะคะ เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งเยอรมันนะคะ พี่น้อง จากตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงท่าเรือรอสต็อกของฝั่งเยอรมันนะคะ
อุ้ยเรามาเจอของ
ของแซ่บ
ของแซ่บพี่น้องจ้าบักอหย่างน้อนี่พี่ บ้านเฮาคือหยัง
มะยม เหมือนมะยมใช่ปะ
บักทันบ่ มันเปรี้ยวกว่าอีกนะ
เออมาทัน
นี่
ของอันเนี้ย
ของแอนเนี่ยเอาแล้ว
บ่บ่ บ่ดองดอกเอาไปกินกับอันนั่นซื่อๆ
Vil du ikke have mere?
ค่ะในที่สุดพวกเราก็เดินมาถึงชายฝั่งนะคะ พี่น้องเจอเรือฟาโร่กำลังออกท่าพอดีเลยนะคะสองสาวและน้องนาทชาอาพอเห็นชายฝั่งก็ตื่นเต้นดีใจค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนแม่ก็ตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นคะน้าทะเลนะคะ ก็ภาษาเดนมาร์กจะเรียกว่า strandkål นะคะ แปลตรงๆก็คือคล้ายๆจะเป็นคะน้าชายฝั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นกอแบบนี้นะคะ ใบเขาก็จะเป็นหยักๆนะคะ อยู่ได้นานมากนะคะ มันก็จะเลือกเก็บเฉพาะใบอ่อนๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะลองเอาไปผัดสักนิดหน่อยนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ
จ้า เดี๋ยวตามไป ไปอาจารย์หมูดูดิหนูหนูเก็บอะไร เก็บเปลือกหอยอะ เก็บเปลือกหอยอะลูกโอ้ยอีหลาเก็บเปลือกหอย เจียวไปฝากพ่อเหรอ โอเค เก็บเปลือกหอย พอแล้วมั้งลูก เอาใส่ใส่ในนั้นโอเค
ที่จริงมันต้อง เราต้องเอาแบบนี้เนาะ นี่ต้องเอาก้านอ่อนๆนะคะ พี่น้อง เอาตรงเก่าก้านอ่อนๆ
แบบนี้เหรอ
อย่างนี้ไหมพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ อย่างนี้ไหม
ถามพี่พิมพ์อ่ะคราวที่แล้วพี่พิมพ์เก็บยังไงพี่จำไม่ได้
พี่เอาเป็นดอกมันอ่ะ มันเหมือนเป็นดอกมันอ่ะ
แม่ จำใช่เหรอ
ใช่
ลองชิมนะ
อันนี้อ่อนเลยเนาะ พี่เจี๊ยบ
ใครบอกว่าก้านอ่อนมันไม่อร่อยวะแต่พี่พิมพ์บอกว่าหวาน
ก็ตอนนั้นมนเคยทำ
ของแท้นะของแท้ที่เราชอบมัน อุ้ย
ดูนะคือแหละ
เอารากมัน
Det vil jeg gerne.
Får jeg tre?